โยมวาสนา ทีนี้เรามาว่ากันต่อเรื่องนิปผันนรูป 18 กันเถอะนะ
เจ้าค่ะหลวงพ่อ หนูเข้าใจแล้วว่า นิปผันนรูป คือรูปที่เป็นของแท้ หรือของจริง ที่ไม่ใช่เพียงสมมุติ แต่เป็นปรมัตถธรรมจริง ๆ ใช่ไหมเจ้าคะ
ถูกต้องนะโยม คำว่า นิพพันนะ แปลว่า ไม่พึงหมายเอาด้วยสมมุติ หรือไม่ต้องอาศัยการบัญญัติให้เกิดขึ้น คือเกิดจริงๆ ไม่ใช่แค่เรียกเอา
แล้วทั้ง 18 อย่างที่เป็นนิปผันนรูป มีอะไรบ้างเจ้าคะ
ฟังให้ดีนะโยม หลวงพ่อจะไล่เรียงให้แบบเป็นลำดับ นิพพันนรูป 18 ประกอบด้วย 1. มหาภูตรูปสี เป็นรากฐานของรูปทั้งปวง ปฐวีธาตุ อาโปธาตุ เตโชธาตุ วาโยธาตุ 2. อุปาทายรูป 14 ที่จัดเป็นนิพพันนรูป จักขุรูป คือตา โสตรูป คือหู ฆานรูป คือจมูก ชิวหารูป คือลิ้น กายรูป คือกายสัมผัส รูปารมณ์ คือวัตถุที่เห็นได้ สัทธารมณ์ คือเสียง คันธารมณ์ คือกลิ่น รสารมณ์ คือรส โอชารมณ์ คือโภชนะ อิทธัตถารูป คือลักษณะหญิง ปุริสัทธารูป คือลักษณะชาย หทัยรูป คือหัวใจ ชีวิตรูป คือรูปที่รักษาชีวิตไว้
ทั้งหมดนี้เจ้าคือของแท้ที่เป็นรูปจริง ๆ ที่จิตอาศัยเกิด ใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่เลยโยม ทั้ง 18 นี้เป็นรูปที่จิตอาศัยได้ เป็นสิ่งที่ไม่ใช่สมมุติ เปรียบเหมือนเสาเข็มของตึก ส่วนรูปอย่างอื่น เช่น อากาศธาตุหรือวิญญัตติรูปต่างๆ เป็นเพียงโครงหลังคา เป็นส่วนเติมแต่ง แต่ไม่ใช่โครงหลัก
แล้วอย่างวิญญัตติรูป หรือลักขณะรูปพวกนั้น ไม่ใช่นิพพานะ ใช่ไหมเจ้าคะ
ถูกต้องแล้วโยม รูปเหล่านั้นเรียกว่าอนิปผันนรูป หรือสมมุติรูป คือไม่สามารถเกิดขึ้นเองตามเหตุปัจจัยที่เป็นปรมัตถธรรม แต่ต้องอาศัยบัญญัติหรือแนวคิดของคนเราเข้าไปสวมให้เกิด
อ๋อ เหมือนกับเสื้อผ้าที่คนใส่ ถึงจะเห็นได้ แต่ก็ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของตัวคนนั่นเองใช่ไหมเจ้าคะ
เปรียบเปรยได้ดีเลยโยม เปรียบเหมือนเรือนร่างคือนิปผันนรูป แต่เครื่องประดับ เสื้อผ้า และแสงไฟที่ฉายมาบนเวที นั่นคืออนิปผันนรูป มีจริงในโลก แต่ไม่ใช่สิ่งแท้ในแง่ของธรรม
หลวงพ่อเจ้าคะ แล้วทำไมต้องแยกเป็นนิปผันนรูปด้วยเจ้าคะ
เพื่อให้ผู้ปฏิบัติเห็นว่า อะไรเป็นของแท้ อะไรเป็นของสมมุติ ในการเจริญวิปัสสนาจะได้เพ่งดูถูกจุด ไม่ไปหลงกับเปลือกหรือสิ่งปรุงแต่ง
เจ้าค่ะหลวงพ่อ หนูเริ่มเห็นเค้าของรูปธรรมนิดๆแล้วค่ะ เดี๋ยวขอหนูตั้งหลักก่อน แล้วค่อยถามต่อเรื่องอนิปผันนรูปได้ไหมเจ้าคะ
ได้เลยโยม ค่อยๆศึกษา อย่ารีบร้อน ใจสงบก่อน ปัญญาก็สว่างนะ